どこでも行ける。府中の島へ飛ぶ。会いに行く。
มาชมรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ คันนี้แต่งในชุด Outlander งานพรีเมียม ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมชุดยก สอง นิ้วนะครับ สีขาว ติดสติ๊กเกอร์ รอบคันของไมโครแกรม พร้อมยาง สองหกห้า ทับเจ็ดสิบ เป็นยางบิ๊กโฮนนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากยก สอง นิ้วครับดูรอบๆคันนะครับว่าอ่าด้านหลังแล้วก็ใส่ประกันชนแบบแขนโอบ พร้อมซุ้มล้อแล้วก็อ่า roll bar เป็นชุดเต็มของ Outlander นะครับ พร้อมถาดท้ายด้วย ท้ายเราใส่ฟอร์ดอีกครับ สวยงามมากเลยครับคันนี้ดูรอบคันเป็นไงครับมีเสน่ห์ไหมครับคันนี้ยกสูงนะครับ ตัวนี้แม็กสิบหกนะครับใส่ยางแม็กซิส เอ็ม ที ตัวนี้สวยมาก